เจ้าพี่ตายรบกวนอธิบายรถคันนี้กำเจ้า
อ๋อ รถคันนี้เป็นยี่ห้อเจนเซ่นนะครับ เขาเรียกว่าเจนเซ่น PW นะครับ PW นี่ย่อมาจาก Post War เป็นเจนเซ่นที่ผลิตหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ปี อยู่ประมาณ 1945 นะครับ
เจ้า
รถคันนี้ผลิตอยู่ประมาณ 12 คันในโลกนะครับ หลังจาก ผลิตออกมาแล้วเนี่ยจอยกับออสติน ซึ่งตัวถังรถคันนี้
อืม
เป็นตัวถังที่ตีขึ้นมาจากอลูมิเนียมทั้งคันนะครับ แล้วก็เครื่องเป็นเครื่องออสตินนะครับ6สูบแถวเรียง นะครับ รถคันนี้ เดิมเป็นรถ ทูตอังกฤษนะครับ แล้วก็ฝรั่งเปิ่นซื้อมาแล้วก็สะสมแล้วก็ตอนนี้ผม ได้มาจากฝรั่งและ รีวิว ตอนนี้เกือบสมบูรณ์ 100% แล้วครับ ก็เหลือ ภายในและก็ set up เครื่องนะครับ รถคันนี้จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นรถที่ limited ที่สุดแล้วครับ
เจ้า
ก็เลย เอามาสะสมไว้แล้วก็เอาไว้เพื่อที่จะให้ คนไทยเราเนาะวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนน่ะได้มาศึกษากันว่ารถสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแบบไหนพ่องอย่างเงี้ยครับ
เจ้าเดี๋ยวขอพี่ตายลองเปิดให้ดูข้างในกันได้ก่อนเจ้า
ครับ
ว่าข้างในเป็นไงมั่ง
ครับอันนี้ภายในครับ
เราก็เป็นพวงมาลัยหน้าปัด
ใช่พวงมาลัยเดิมๆนะครับ เกียร์ระบบเกียร์เดิมๆ หน้าปัดนี่เป็นไม้นะ เกจต่างๆก็ยังคง
อ๋อ
อนุรักษ์เก็บไว้ครับ
ดูที่หมุนเอาตรงนี้ใกล้ๆนะคะ อ๋อขอบคุณนักๆเลยเจ้าไอ้ตายเจ้า อืมไม่เครื่อง